หาผลบวก ยี่สิบ บวก แปดสิบ ยี่สิบ เป็นจำนวนเต็มสิบ แปดสิบ เป็นจำนวนเต็มสิบ ยี่สิบ กับ แปดสิบ จำนวนใดมากกว่า แปดสิบ นะคะ นับต่อจาก แปดสิบ เป็นจำนวนเต็มสิบ เราก็จะนับไป ทีละสิบ นับทีละสิบ กี่ครั้งจึงจะได้ยี่สิบคะ นับทีละสิบ สองครั้งนะคะ จาก แปดสิบ นับต่อจาก แปดสิบ ไปทีละสิบ อีกสองครั้งนะคะ แปดสิบ แล้วต่อไป แปด แล้วต่อไป เก้า เก้า แล้วต่อไป สิบ ก็คือจาก แปดสิบ ไปเป็น เก้าสิบ จาก เก้าสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่ก็จะเป็นคำตอบนะคะ ก็คือ แปดสิบ นับเพิ่มไปทีละสิบ อีกสองครั้ง แปดสิบ แล้ว เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก แปดสิบ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่งร้อย